Drop it.
你们好 สวัสดีนะคะ สวัสดีน้องๆ อนุบาล 3 ที่น่ารักที่สุดของเหล่าซืออีกครั้งนะคะลูก สัปดาห์นี้นะคะ เราก็มาเจอกับเหล่าซือมิ้งเหมือนเดิมนะ ในการเรียนภาษาจีนรูปแบบของออนไลน์นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องของพินอินเสร็จไปแล้วเนาะ ทั้ง 23 ตัว สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เรามาดูหัวข้อของเราเลย หัวข้อของเราวันนี้นะคะ ลูก เหล่าซือจะมาสอนในเรื่องของ单韵母 หรือว่าสระเดี่ยวนะคะ โอเค สระเดี่ยวนะคะ มีทั้งหมด 6 เสียงนะคะลูก มีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวเหล่าซือจะพานักเรียนมารู้จักกันเลยนะ วันนี้นะ ตัวแรกนะคะลูก ตัวแรกนะ ออกเสียงว่า อ อ ฟังเหล่าซือดีๆ นะคะ อ โอเค นักเรียนถ้าหากว่าไม่เข้าใจ ฟังเสียงเหล่าซือไม่ชัด เราก็สามารถอ่านคำไทยได้นะ เหล่าซือเทียบเสียงให้ไว้ให้แล้วเนาะ 跟我读 อ่านตามเหล่าซือนะคะ อ เก่งมากค่ะลูก โอเค เรามาดูสระเดี่ยวตัวที่สองกันเลย ตัวนี้นะคะ ออกเสียงว่า โอ โอ ตัวนี้นะคะ ออกเสียงว่า โอ นะคะลูกนะ แต่ว่าถ้าออกในไวยากรณ์ในหลักความเป็นจริง ในภาษาจีนจริงๆ จะมีคำว่าสระ อ โอ อ โอ อยู่ด้วยเนาะ ไม่ใช่ว่าโอ จะเต็มเสียงเนาะ ก็จะมีเหมือนคล้ายๆ สระอเข้ามาด้วยนะ อ นะคะ แต่ถ้าหากว่าใครไม่ถนัด น้องอนุบาลก็สามารถอ่านเป็นสระโอก็ได้เนาะ แล้วเหล่าซืออนุโลมให้สำหรับอนุบาลนะคะ ลองอ่านตามเหล่าซือสิ โอ เก่งมาก โอเค เรามาดูตัวที่ 3 กันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะลูก ตัวนี้นะคะออกเสียงว่า เออ เออ ฟังเหล่าซือดีๆนะคะ เออ โอเค อ่านตามเหล่าซือนะคะ เออ เก่งมากค่ะลูก เรามาดูตัวต่อมากันเลยนะคะ ตัวที่ 4 ตัวนี้นะคะ ออกเสียงว่า อี อี ฟังเหล่าซืออีกรอบนะคะ อี โอเค ไหนนักเรียนลองอ่านตามเหล่าซือนะคะ 跟我读 อ่านตามเหล่าซือนะ อี เก่งมากค่ะลูก 请再说一遍请再说一遍 แปลว่าอ่านอีกหนึ่งรอบ อี เก่งมาก โอเค มาดูตัวต่อมากันเลย ตัวนี้นะคะ ออกเสียงว่า อู อู ฟังเหล่าซืออีกรอบนะลูกนะ อู ลองอ่านตามเหล่าซือนะคะ 跟我读 อ่านตามเหล่าซือนะ อู เก่งมากค่ะลูก โอเค งั้นเรามาดูตัวต่อไปกันเลย ตัวสุดท้าย ตัวนี้นะคะ ตัวอูนะ เหมือนตัวเมื่อกี้เลย แต่มีจุดสองจุด มีลูกกระตา น่ารักน่ารักไว้ด้วยเนาะ ตัวนี้นะคะ ในภาษาจีนออกเสียงว่า อี อี ตัวนี้นะคะ ออกเสียงว่า อี นะคะ แต่เหล่าซือเขียนเปรียบเทียบคำอ่านในภาษาไทยให้ว่า UV นะคะ เมื่อนักเรียนออกเสียงนะ ให้ออกเสียง UV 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 นะคะลูก U นะคะลูก ออกเสียง ลองพูดคำว่า UV ติดกันเร็วๆเนาะ มันก็จะได้ออกเสียงว่า UV UV นะ โอเค ต่อมา เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเหล่าซือก็สอนในเรื่องของพยัญชนะเนาะ หรือว่าพินอินในภาษาจีนเนาะคะ ให้นักเรียนแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เหล่าซือก็จะมาทบทวนให้อีกครั้งนะคะ แล้วก็ไขข้ออธิบายข้อสงสัยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไว้เนาะ มาเรามาลองทบทวนกันก่อนเลยนะคะ พร้อมกันกับเหล่าซือเลยนะ ดังๆนะลูก ตัวแรกนะคะ ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เทอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ จี ชี ซี ซือ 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 จือ ชื่อ ชื่อ 日 อี อู โอเค เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเหล่าซือขึ้นต้นทิ้งท้ายไว้ให้ 6 ตัวนะ ที่เหล่าซือบอกว่านักเรียนสงสัยไหม เวลาเหล่าซือออกเสียงมันก็ฟังเสียงคล้ายๆกันหนูก็งงๆนะคะเหล่าซือสรุปมันออกเสียงยังไง แต่ทำไมเสียงมันคล้ายกันแต่ทำไมเขียนมันไม่เหมือนกันคะ แน่นอนเลยสำหรับวันนี้นะคะเหล่าซือมิ้งนะก็จะมาอธิบายให้นักเรียนฟังนะคะในส่วนของ6ตัวนี้นะคะ โอเค เรามาดูตัวแรกกันก่อนนะคะเอาตัวง่ายๆกันก่อนเนาะแถวบนก่อนนะลูกนะโอเคแถวบนตัวแรกนะคะคือตัวนี้นะลูก จื้อนะลูกนะตัวนี้ออกเสียงจื้อกัดฟันนะคะแล้วก็เปล่งเสียงออกมาจอจานนะจื้ออย่างนี้นะลูกนะ ตัวต่อมานะลูกนะกัดฟันเหมือนเดิมนะลูกแต่เปล่งเสียงคำว่าซือนะคะกัดฟันแล้วก็พูดคำว่าซือนะคะโอเค นักเรียนพอจะเข้าใจเนาะ เรามาดูตัวต่อมาเลยนะคะตัวต่อมานะลูกก็เหมือนกันเลยวางลูกปากเหมือนกันนะคะกัดฟันนะคะกัดฟันบนกับล่างกัดฟันเนาะกัดฟัน กัดฟันแล้วพูดคำว่าซือนะคะตัวนี้เนาะซือจือซือซือนะลูกนะ ตัวต่อมาตัวนี้ค่อนข้างจะออกเสียงยากนิดนึงแต่ก็ไม่ยากหรอกตัวนี้นะคะลูกปากเราเนาะเราจะหั่นลิ้นนะคะหนูสังเกตเห็นไหมเราซื้อเขียนรอเรือไว้ให้นะคะตัวนี้ออกเสียงว่าจื้อนะคะห่อลิ้นข้างในนะคะลูกจื้อทำปากตัวอูนะ จื้อตัวนี้ออกเสียงชื่อนะคะ ชื่อโอเคนะลูกนะ ตัวต่อมานะลูก ตัวต่อมาก็เหมือนกันเลยนะคะทำปากตัวโอนะทำปากจูทำปากจูก่อนเร็วทำปากจูแล้วพูดคำว่าชื่อนะคะไม่ยากเนาะนักเรียนพอจะเข้าใจไหมถ้าหากว่าไม่มั่นใจว่าออกเสียงถูกหรือผิด ลองอัดคลิปให้คุณพ่อคุณแม่อัดคลิปให้เนาะแล้วก็ส่งมาให้เราซื้อดูให้ก็ได้เดี๋ยวเราซื้อช่วยตรวจนะโอเคนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะก็มาถึงคลิปสไลด์สุดท้ายแล้วเนาะยังไงก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ตัวเองให้เรียบร้อยนะคะใน Google Classroom นะลูก และสำหรับ วันนี้นะคะเหล่าซือก็ไม่มีจั่วเย่เนาะไม่มีการบ้านให้นักเรียนนะคะ และใครที่มีงานค้างนะคะ รู้ตัวว่าตัวเองมีงานค้างก็ยังไงก็รีบเคลียร์ส่งเหล่าซือนะคะ และถ้าหากว่าใครสงสัยอะไรยังไงช่องทางการติดต่อเหล่าซือตามนี้เลยนะลูกสามารถสแกน QR code ด้านบนได้เลย โอเค แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย 再见 จุ๊บจุ๊บ。